สวัสดีครับเพื่อนๆสำหรับคนที่รอนะครับ โครงการคนละครึ่งเฟสสองอยู่นะครับ วันนี้ก็เปิดให้ลงทะเบียนรับสิทธิ์เพิ่มนะครับสำหรับคนที่พลาดโอกาสในเฟสแรกไปนะครับ วันนี้เพิ่มมาอีก ห้า ล้านสิทธิ์นะครับ ซึ่งจะเริ่มให้ลงทะเบียนตอน หกโมงเช้านะครับ สำหรับคนที่สนใจก็ต้องรีบๆหน่อยนะครับ เพราะว่า ห้า ล้านสิทธิ์ก็ไม่เยอะนะครับ ตอนนี้นะครับผมลองเข้ามาดูนะครับที่เว็บนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง ดอท คอม พอเข้ามานะครับ ลองมาเช็คดูก่อนว่าตอนนี้สิทธิ์เป็นเท่าไหร่นะครับ ดูจำนวนสิทธิ์คงเหลือ เนี่ยครับ ตอนนี้ขึ้นมาแล้วทั้งหมด ห้า ล้านสิทธิ์นะครับ ลองมากดลงทะเบียนดูนะครับ ตอนนี้ยังไม่ถึง หกโมงเช้านะครับ อยู่ที่ตีห้าห้าสิบเอ็ดนะครับ สำหรับประชาชนนะครับ อันนี้ก็จะแจ้งว่าคนที่ลงทะเบียนนะครับ เฟสหนึ่งหรือเฟสสองนะครับ ก็คือจะไม่สามารถเข้าร่วมโครงการช็อปดีมีคืนได้นะครับ ผมจะลองกดลงทะเบียนดูนะครับ ลงทะเบียนรับสิทธิ์ เขาจะแจ้งเตือนนะครับว่าสามารถลงทะเบียนได้ตอนนะครับ หกโมงเช้าจนถึง ห้าทุ่มนะครับ พอผมลองกดดูนะครับ ตรงนี้ก็ จะขึ้นเงื่อนไขมาเหมือนตอนให้สมัครเลยครับ เลื่อนลงมาด้านล่าง ตรงนี้ครับ กด กดยอมรับเงื่อนไขนะครับ ผมลองกดยืนยันดูนะครับ พอกดยืนยันดูปรากฏว่า อ่า ก็คือยังไม่ไปหน้าลงทะเบียนนะครับ แสดงว่าเขายังไม่ได้เปิดนะครับ ยังไม่ได้เปิดให้ลงทะเบียน อันนี้ก็เข้ามาเช็คสิทธิ์ดูเฉยๆนะครับ ว่า ตัวเว็บนะครับ ตอนนี้ยังไม่ล่มนะครับ ยังใช้งานได้อยู่ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับ ก็เตรียมตัวกันได้เลย